โอ้ย หัวหน้า บ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้
เอาแบบบ่ไทยบ่ได้
ฮะ โอเค อัน พาไปเบิ่งอันบักทุเรียนแหน่
โอ้ยเนาะ จะแม่นๆ เนาะ เอาเองเลยบ่ได้บ่เด่น
บ่ ถามข้อมูลนำ
ตัว เอาเองเลยอาจารย์
เออ นี่สวน อีกสวนหนึ่งของค้อวัง ตอนนี้ปลูกโดนปานใดนี่
ช่วงนี้ได้ประมาณจัก 7 เดือน
7 เดือนบ่ซ้ำนี่
7 เดือน
โอ้ บาดนี้ปัญหามีหยังแหน่ที่พ้อ เอา คือดอกคือสอย
มันมีแมงครับ ยามฝนมันจะมีแมง
โอ้ แต่ว่าบ่เป็นหยังแม่นบ่
บ่เป็นหยัง มันยามฝนมันมีแมง
บ่มียาไล่มันบ่
ก็มีครับ แต่ว่าก็บ่ได้ฉีดดู
บาดนี้ทั้งหมดจักต้นอยู่นี่
อยู่นี่ 80 กว่าต้น
80 กว่าต้น แม่น อยู่ดงค้อวังนี่ ใกล้ๆ กับไอ้สวนโยพาหยาดว่าซั่น เออ
โอ้ ต้นนี้เป็นสวนเรียนรู้
เออ สวนเรียนรู้ กำลังเฮ็ดใหม่
กำลังเฮ็ดใหม่ ลองเบิ่ง ศึกษาเบิ่งใหม่
ต้นส่ำนี้ ตั้งแต่มื้อปลูกมาฮอดมื้อนี้จักเดือน
หมายถึงว่า
ตั้งแต่ปลูก เริ่มปลูกมา
ปลูกมาฮอดส่ำนี้
แม่น
ได้ 7 เดือน
7 เดือนได้ส่ำนี้แม่นบ่
เออ 7 เดือนแล้ว
เออ นี่มันก็
แต่ว่ามันก็สิมีต้นสมบูรณ์แหน่ ต้นบ่สมบูรณ์เป็นเรื่องธรรมดา ที่ต้นสมบูรณ์แฮง สมบูรณ์แฮง
ไอ้ต้นใหญ่กว่าหมู่
เนี่ยครับ ต้นสมบูรณ์แฮงที่สุดของสวน
โอ้ งาม งาม
ต้นสวนสมบูรณ์แฮง
ถือว่าตามไปเบิ่งมานี่ เห็นเขียวมาตลอดเนาะ ย่างมาไกล
ดูแลยากอยู่เด้ครับ เนี่ย ดูแลยาก
ไกลมาบ่ได้ก็เขียวอยู่ตลอด
ครับ ดูแลยากนิดนึง
แต่ว่าเป็นตาได้ผลอยู่เว้ย
คิดว่า แต่ว่าลองเรียนรู้เบิ่ง เพราะว่าเฮามันเป็นดินทราย
เออ
มันบ่คือดินภูเขาไฟ
แต่ว่าไปอันนั้น ไปสวนพ่อใหญ่เลยเด้
ไปแล้วแม่นบ่
แม่น ขึ้นออกหน่วยต้นหนึ่งว่ามันจักหน่วย เจ็ดแปดหน่วย
ครับ ประมาณแปดหน่วยใหญ่ๆ
แปดหน่วยแม่นบ่
ครับ แม่น
ต้นหนึ่งนั่นอยู่สองสามหน่วยเห็น
ครับผม แม่น แม่น ประมาณ เอาไว้หลายบ่ได้ เอาไว้หลายต้นมันสิตาย
เออ เดี๋ยวอีกปีหน้านี่หมอต้องเอาไว้หลาย
แม่น ปีหน้าเพิ่นต้องเอาไว้หลาย
แต่ว่าปีนี้คือเรียนรู้ซะก่อน
เรียนรู้ซะก่อน เรียนรู้ซะก่อน
เออ ย่านมันเอาไว้หลาย ย่านมันตาย ของนายโยก็เอาไว้ต้นเดียว
เอ้ย ผมก็ศึกษาหลายอยู่ ก็คิดว่าอยู่ว่ามันสิรอดหรือบ่รอด แต่ว่าก็น่าจะอยู่
คันมา น่าจะอยู่ มาปานนี้มันน่าจะรอดอยู่นะ
น่าจะ น่าจะ เพราะว่ามัน
แต่ว่า
เริ่มเข้าหน้าฝน
เออ หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของการบำรุงรักษาเนาะ
ครับ การดูแล
การเฮาสิใส่
แล้วดินก็มีผลนะครับ เพราะว่าบางต้นก็มีผลฮะ บางต้นเห็นว่าสีมันน่ะ
บ่ มันเป็นนำดินบ่
เป็นนำดินครับ ดินอาจจะเป็นสาร
หรือมันเป็นนำพันธุ์
บ่ครับ เป็นนำสารอาหาร นี่ต้นนี้มันก็ขึ้นมาดีอยู่ แต่ว่าสุดท้ายมันก็มามีปัญหาเป็นจังซี่ แต่ว่าเดี๋ยวก็สิเอาพวกอินทรีย์เคมีใส่ก็น่าจะบ่มีปัญหา น่าจะบ่มีปัญหา
เออ โอ้ ต่อระบบน้ำไป เรียบร้อยเนาะ
แต่ว่าก็ตายหลายอยู่เด้อาจารย์
มันตายหลายอยู่ ได้ซ้ำอยู่บ่
ได้ซ้ำอยู่ครับ ได้ซ้ำอยู่ประมาณจะเกือบ 10 ต้นเลยครับ พวกแรก
โอ้ มันเป็นหยังจั่งตาย สาเหตุมัน
พวกนี้น้ำบ่พอ
น้ำบ่พอ
ครับ ตามพื้นฐานครับ ผมไปสวนศึกษามา น้ำมันบ่พอ คือเฮาเบิ่งเฮาหดแล้วมันจะหมายว่า คือจั่งมันเปียกอยู่แต่มันบ่ลงในดิน
มันดินบ่ดูดน้ำ
ดินบ่ดูดน้ำ มันก็มีผล
คือจั่งซี้บ่ เสือสามบ่นี่ต้น
นี่สามครับ พวกนี้สามนี่ นี่คือต้น ถ้าต้นปัจจุบันสิเป็นลักษณะจั่งซี้เลย ต้นสมบูรณ์ต้นปัจจุบัน
พุ้นน่ะ สวนพุ้นคือยังเห็นต่ออีกบ่ ของไผอะ
ของน้องชาย ของน้องชาย
โอ้ สิพากันเป็นปลูกทุเรียนหมด ชุมชนทุเรียน
ลองเฮ็ดเบิ่ง ลองเฮ็ดเบิ่ง หามันเป็นแนวทางพอให้พี่น้องเพิ่นเฮ็ดนำ
เออ เอา
แต่ว่าสำคัญแฮงก็คือน้ำ ผมบอกเลยเรื่องน้ำสำคัญอีหลี
โอ้ย บักพร้าวเป็นหน่วยแล้วตัวนี้
ครับ เป็นแล้วครับ เป็นแล้ว
ได้ผลแล้วอันบ่ นี่ฮอดได้เป็นหมดชุดแรกบ่
เขาจะเป็นชุดแรกครับ ชุดแรก เป็นบางต้น
บักพร้าวน้ำหอมไหมเนาะ
พร้าวน้ำหอมครับ
อันนี้บักอิหยังนี่
ตัวนี้ลองกองครับ
ลองกอง
นี่ตัวนี้มังคุดนี่ เห็นบ่ มังคุด มังคุด นี่มังคุด มังคุด โอ้ บ่เห็นมังคุด เนี่ยมังคุด
โอ้ โอ้ย งามเลยเนาะ
ถือว่าโอเคอยู่
ปลูกหยังก็งามเลยเนาะ <laughs> อันนี้คือถือว่าเป็นทุเรียนเสี่ยงทายเนาะ
ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่ง ทุเรียนเสี่ยงทาย
เสี่ยงทายเบิ่ง
ในพื้นที่เฮา
เออ คันทุเรียนออกหน่วยก็ถือว่าเจ้าของ
ประสบผลสำเร็จ
คือสิได้แต่งงานใหม่
โอ้ ปัญหายากเลยเนาะ
โอ้ย บักพร้าวเนาะ โอ้ โอ้ย จักหน่อยก็ได้ชิมแล้วบักพร้าวซั่น
ซิมแล้ว ซิมแล้ว เอาไปซิมจักหน่อย
ซิมแล้วบ่
เอาไปซิมบ่
บ่
เดี๋ยวสิฝากไปซิม
เออ คัน เออ รสชาติมันเป็นไง รสชาติ
ได้การ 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 หวาน เดี๋ยวสิฝากไปซิมอยู่
บ่
ฝากยูทูบเบอร์ไปซิมอยู่
อ๋อ ขอบคุณ ขอบคุณมาก
ไปลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
เออ พู้นอีกจักหน่อย พู้นน่ะ ต่อไปนี่ทั้งพุ้นบ่แม่นสิเป็นสวนทุเรียนเบิดบ่
โครงการนะครับน้อง เขามีโครงการสิเฮ็ดอยู่
สิปลูกไปสุดแม่นบ่
แม่น เขาแล้งหน้าเขาสิเฮ็ด เพราะว่าปีนี้เขาถมดินบ่ทัน
ปีนี้คันแม่นของไอ้หยังก็สวนในไห
สวน
ได้ผลนั่น ก็คาดว่าคนสิแตกตื่นหลาย
แต่ว่าการลงทุนมันลงทุนสูงครับอาจารย์
เออ มันต้องให้เวลามัน
ครับ ให้เวลา แล้วก็ตัวนี้เว้าง่ายว่าเฮ็ดยากกว่าเลี้ยงลูก
เลี้ยงลูกยังบ่ยากปานนี้เนาะ
เพราะครับ เพราะดินเฮา อากาศเฮามันบ่คือภูเขาไฟ ภูเขาไฟมันจะมีความชื้นนำ
เออ
แล้วดินทางล่างมันได้นะ มันมีความชื้น ของเฮามันจะแห้งคือแห้งตลอด
เอาปรับหาเอา
ครับ ก็แต่งเอา ครับ คือบางทีเฮาจะศึกษามา บางทีมาใส่กับมันก็ใส่ยากอยู่ครับ เพราะว่ามันพื้นที่แต่ละพื้นที่มันบ่คือกัน
เอาความรู้มันนี่แหละมาบอก
แม่นๆ
พี่น้องแถวค้อวัง
ลองเบิ่ง
เอาไปลองปฏิบัติเบิ่ง เกิดว่ามันได้ผลนั่น
อ่ะ ย่างมันอีกจักหน่อย
ดงทุเรียนค้อวังบ่ต้องไปภาคตะวันออกยากเด้อบัดนี้
แซ่บคือกัน เพราะว่าทุเรียนดินทรายแซ่บคือกัน
เออ แต่คือยังของไอ้ศรีเกษเนาะ
แถวศรีเกษ แถวโซนเดชเขาก็เป็นทุเรียนดินทรายคือกัน
จักหน่อยราคามันสิบ่ส่ำบักส้มนี่บ่ จักหน่อยนี่
โอ้ มันยังยากอยู่ กินยังต้องการหลายอยู่
เออ ราคาสูงแฮงเนาะ คันผู้ใดส่ำใดส่ำหนึ่ง
กินยาก
กินยาก หากินบ่ได้ เอา ที่ทั้งหมดนี่จักไร่ก็
ต้นนี้ 2 ไร่ครับ
2 ไร่ ปลูกได้ทั้งหมดจักต้นนับแล้ว
ผมนับแล้วแต่ต้น เฉพาะทุเรียนนี่ตกประมาณ 80
80 ต้น
80 ต้นนะ ก็มีส่วนอื่นนำ บักเงาะ บักหยังแกมไป เพราะแต่แรกมันเป็นบักพร้าว แต่ก่อนมีโครงการบ่ได้เฮ็ดสวนดอก สิเฮ็ดแนวอื่น
คิดว่าสิเฮ็ดหยัง คิดว่า
นี่รีสอร์ทแต่ก่อน
สิเฮ็ดรีสอร์ท โอ้ย บ่มีคนมาเที่ยวดอก ในป่ามันน่ะย้านผีหลอก
เปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผนละ มาเฮ็ดทางการเกษตร
ดีแล้ว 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 คุมื้อเขาเซาเข้าแล้วรีสอร์ท
แม่นบ่ โอ้ เอา เอา เอา
อย่าคิดว่าเจ้าของเคยเข้าแล้วสิเฮ็ดให้หมู่เขาใช้
บ่แม่นดอก บ่แม่น ไปนำอ้ายนำชายล่ะ พาเฮ็ดก็เฮ็ดไปนำกันล่ะ
เออ
อันนั้นพุ่นจังหน่อย อันนั้นพุ่นจังหน่อย ไปล่ะ ทางพุ่น ไปทางพุ่นจังหน่อย
มีหยังอีก
เบิ่งแก้วมังกร เบิ่งหยังนำ
มีหยังนำเสนอเนี่ย
เออ แก้วมังกรนำแน่
ซ้ำได้มา เออ โอกาสสิพ้อกันยากแท้เด้
ยากครับ ผมก็ยากครับ แต่นี่กำลังสิออกไปหน้างาน
ไปเฮ็ดอยู่ไสบัดนี้คุมื้อ
ช่วงนี้อยู่น้ำอ้อม อยู่บ้านด่าน
แต่ว่าถามข่าวอยู่ เอ้ย คือยังเห็นปลูก โอ้ย เห็นถมดินอีหยังก็ อยู่อัน
อยู่ไส
อยู่หม่องใดล่ะ
สองแป้นบ่
บ่ บ่ หม่องที่อันอยู่ทางอัน
โอ้ย ตรงข้ามร้านสว่าง
เออ เออ เออ
บ่ทันมีโครงการหยังดอก ถมไว้ซะก่อน
ถมเต็มเลย
ถมไว้ มันบ่ ถ้าเบิ่งแม่น ถมไว้ถ้าเบิ่งซะก่อน
งามตัวละ ไปเบิ่งเต็มเลย เออ
เบิ่งแก้วมังกรนำ เป็นฮูป ปีนี้สิเป็นดีครับ เพราะฝน เพราะว่ามันได้น้ำนำ
โอ้โห
น่าสิติด
โอ้ นี่แก้วมังกร
เดี๋ยวมีเวลาจังแวะมา จังมาชิม
เอ้ย ชิมก็บ่เปลืองปานใดดอก
<laughs>
คู่มื้อนี้
ถ่ายเอาซุมดอกซุมหยัง ซุมบ่เปลืองว่าติซุมื้อ
โอ้ย คันคือแต่กี้มันต้องนั่งกินเบียร์กินหยังไปนำ
<laughs>
คู่มื้อนี้ก็บ่ค่อยเปลืองคู่มื้อนี้ เออ
นี่แหละครับ ผมก็แซมขึ้นนำจังซี่แหละ มีบักเงาะบักหยังแซมไว้นำ นำฝั่งหัว
เอา คือ
แซมไปนำ เฮ็ดไปนำ
คือ
มันได้การ
เออ เดี๋ยวให้มันให้เป็นสวนตัวอย่างให้เขาเบิ่งแหน่ของ
ก็ลองเบิ่งหามันก็ ผมก็ถือว่าระยะเวลา 6-7 เดือนนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ในความรู้สึก ผู้เฮ็ด เพราะว่ามันก็รู้สึกว่ามันเอายากอีหลี แต่ว่าคันเบิ่งตามความรู้สึกก็น่าจะพอใช้ได้อยู่ซ้ำนี่ เนาะ เพราะว่าแนมเบิ่งในส่วนโซนจังซั่น คือจังเหมือนมันสมบูรณ์เนี่ย
บ่หนีความพยายามดอกเว้ย
ลองหาเบิ่ง
หมู่เขาก็ยังได้ผลอยู่นะ
แม่นๆ
เริ่มได้แล้ว มันเห็นหมู่มันก็สิมานำนี่ตั๋ว
นี่ผมก็คิดว่าอยู่ เพราะว่ามันก็ใหม่นะ ใหม่กับใหม่สำหรับพื้นที่เฮา
เออ
ทุเรียนดินทราย
เอา ถือว่าเป็นผู้บุกเบิก เอาประสบการณ์ เอาความรู้ไปบอกพี่น้อง
ลองเบิ่งครับลองพี่น้องก็ลองเฮ็ด
ถ้าเกิดว่า มันได้ผลแล้ว ให้พี่น้องค้อวังมาเลียนแบบเฮาไปนี่ ห่วย จักหน่อยชุมชนค้อวังเฮานี่สิเป็นชุมชนบักทุเรียนก็เป็นได้เด้
แต่ว่าทุเรียนนี่เขาส่วนมากเขาก็สิเน้นกันคือเรื่องน้ำเนี่ย น้ำสำคัญแฮง มักชื้น มักชุ่มชื้น แต่บ่มักแฉะ
เออ
สิมักไปลักษณะจั่งซี้ คือเปียกอยู่ตลอดนะ ซุ่มตลอด แต่ว่าน้ำขังบ่ได้ ตาย
เออ อ่ะ โอเค โอเค ครับ อ่ะ ขอบคุณมากๆ ครับ ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
เดี๋ยวมื้อใหม่สิมาเบิ่งใหม่
ครับผม